สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกล สู่สากลโลก สารมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ โอ้โห วันนี้ก็มีประเด็นอีกหนึ่งประเด็นครับ ในเรื่องของที่แฟนมวยจับคู่มวยครับ ก็ถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์อายุน้อยที่สุดใน ONE Championship ณตอนนี้ก็ว่าได้ครับ ไอ้หนุ่มหมัดหนักจากแดนมาเลเซีย โจฮัน กาซาลีครับ หลังจากที่ชนะน็อกทางด้านเอ็ดการ์ ทาบาเรสมาแบบสุดทึ่งครับ ด้วยหมัดซ้ายเข้าลำตัว นอนไปกองอยู่กับพื้นโดยไม่ลุกขึ้นมาเลยครับ ถึงแม้เรื่องน้ำหนักครับในไฟต์ก่อนครับจะทำไม่ได้ตามที่กำหนดไว้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ก็ตามครับ แต่อย่างไรก็ตามครับแอดมินก็คงคิดว่าน่าจะเป็นรุ่นที่ทางด้านโจฮันกาซาลีครับคงตรึงไว้ก่อนอีกหลายไฟต์อยู่ครับสำหรับรุ่นฟลายเวทรุ่นนี้ครับ และทั้งนี้เองครับเส้นทางสู่แชมป์โลกครับทางด้านโจฮันกาซาลีก็มองเป็นจุดหมายหลักเลยครับ คือการล่าแชมป์มวยไทย ซึ่งอยู่กับทางด้านรถถังจิตเมืองนนท์ณปัจจุบันนี้ครับ แต่ทั้งนี้เองครับก็จะผ่าด่านไปได้ครับ อีกหนึ่งด่านสำคัญครับทางด้านแฟนมวยครับได้วางด่านหินเอาไว้ครับ ถ้าเกิดว่าเจอกับทางด้านพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ล่ะครับ ก็ถือว่าเป็นนักมวยรุ่นพี่ในรุ่นนี้ครับ ถือว่าเป็นมวยอัจฉริยะเหมือนกันครับ เรื่องของการออกอาวุธครับถ้าไม่ได้ชกกับซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็คิดว่าเป็นซุปเปอร์เล็กอีกคนหนึ่งเลยครับ ถือว่าซ้ายเนียนๆเลยครับ เรื่องของการออกอาวุธครับซ้ายนับซ้ายน็อกถ้าเกิดว่าได้เจอกันจริงๆครับ เส้นทางสู่แชมเปี้ยนของโจฮันกาซาลี่ครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆครับสำหรับคู่นี้ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งความฝันของแฟนมวยเลยครับสำหรับพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์กับทางด้านโจฮันกาซาลี่ครับเดี๋ยววันนี้เราไปฟังเสียงแฟนมวยเหมือนเดิมครับว่าแฟนมวยคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับมวยคู่นี้ถ้าเกิดว่าได้ชกกันจริงๆในอนาคตที่จะถึงนี้ครับมาเปิดแรกแหกหมานที่คอมเมนต์ที่หนึ่งครับสบายสบายครับผ่านสบายนอนอีกคนเชื่อผมสิครับแชมป์อยู่ไม่ไกลครับโจฮันกาซาลี่ครับ ท่านต่อมาครับพันพยัคฆ์ต่อยดีนะครับไม่ใช่ใครจะผ่านไปได้ง่ายๆนวมเปิดมีโอกาสทั้งคู่ครับถ้าเกิดว่าได้เจอกันจริงๆครับถือว่าน่าจะต่างคนต่างเข้าทางเลยครับทางด้านพันพยัคฆ์เองน่าจะรอดักจังหวะสองสวยๆให้เห็นครับซ้ายเนียนๆตาครับและทางด้านโจฮันกาซาลี่ครับก็คงต้องใช้ความหนุ่มความสดครับเข้าบทเอาทางด้านพันพยัคฆ์ว่าจะเอาอยู่ไม่อยู่ครับ ท่านต่อมาครับวันที่ชกกับซุปเปอร์เล็กครั้งสุดท้ายผมว่ามันสูสีนะครับจะให้ใครชนะก็ได้ก่อนที่ซุปเปอร์เล็กจะได้ชิงแชมป์ครับจริงๆถ้าเกิดว่าย้อนไปดูไฟท์ที่เจอกับซุปเปอร์เล็กไฟท์ที่สองนะครับโอ้ถือว่าสุดยอดจริงๆครับคู่คี่กันเหลือเกินครับยกหนึ่งยกสองครับพอจะส่วนต่างเนี่ยจะอยู่ประมาณยกที่สามครับอาการเริ่มออกครับเนื่องจากซุปเปอร์เล็กเองครับเล่นพับในพับนอกขาของทางด้านพันพยัคฆ์ทางด้านพันพยัคฆ์อาการออกให้เห็นอย่างชัดเจนเลยครับแต่จริงๆแล้ววันนั้นมวยก็ถือว่าคู่คี่สูสีกันจริงๆครับเรื่องของการออกอาวุธนึกว่ามวยคนคนเดียวกันเลยครับท่านต่อมาครับเด็กกำลังบ้าพลังความมั่นใจเกินร้อยครับสำหรับโจฮันกาซาลี ท่านต่อมาครับบอกว่ากลัวน้องมันจะเสียมวยอดีตครับถ้าเกิดว่าเจอจริงๆครับจริงๆแล้วหลังจากที่โจฮันกาซาลี่ครับเข้ามาในวันใหญ่ครับเจอกับทางด้านเอ็ดการ์ทาวาเรสเองครับนี่ก็ถือว่าเป็นด่านแรกครับก็ต้องรอดูด่านต่อไปว่าเจอของแข็งๆเนี่ยทางด้านโจฮันกาซาลี่ครับโอ้จะเจอใครกันแน่ครับและก็ถือว่าจะได้วัดไปเลยครับว่าเอาอยู่ไม่อยู่ครับเรื่องกระดูกครับท่านต่อมาครับบอกว่าน่าจะผ่านได้ไม่ยากครับต้องยอมรับโจฮันจริงๆครับร้อนแรงมากๆครับณตอนนี้ครับ ท่านต่อมาครับมวยคนละชั้นกันครับโจฮันกาซาลี่เข้าไม่ติดพันพยัคฆ์แน่นอนครับงานนี้อ่วมแข้งครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าโจฮันกาซาลี่ครับกดพันพยัคฆ์นอนไปอีกคนแน่ครับเด็กคนนี้เวลานี้เจอใครก็ได้ครับเวทเดียวกันครับ ท่านต่อมาบอกว่าครับพันพยัคฆ์จิตเมืองโดนครับแข็งเกินไปครับเดี๋ยวเด็กมันจะเสียของครับสำหรับโจฮันครับ ท่านต่อมาบอกว่าผ่านได้สบายครับสำหรับโจฮันครับเด็กต่างชาติคนนี้ครับเก่งดุดันมากครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าต้องเจอไทยอีกรอบครับอย่าลืมว่าวันนั้นถ้าไทยไม่ติดเล่นติดประมาทไทยชนะนะครับต้องมีภาคสองได้แน่ครับสำหรับคู่นี้ครับและก็มีคนมาคอมเมนต์ต่อนะครับวันนั้นไทยหมดครับถ้าไม่หมดคงชนะแต่ตอนนี้น้องพัฒนาขึ้นเยอะมากครับคิดว่าไทยไม่น่าจะไหวแล้วครับณตอนนี้ครับท่านต่อมาก็ตอบกลับนะครับว่าส่วนตัวครับก็อยากให้เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับและก็มีคนมาตอบกลับอีกว่าหลับคือเก่าครับสำหรับคู่โจฮันกับไทยครับโอ้ถ้าเกิดว่าได้จัดเจอกันอีกรอบหนึ่งครับผมคิดว่าน่าจะเป็นไฟที่มันแน่นอนครับแล้วก็จะเป็นไฟที่หายคาราคาซังกันแน่นอนครับสำหรับแฟนมวยหลายคนที่อยากให้เจอกันอีกรอบหนึ่งครับท่านต่อมาครับบอกว่าผมว่าต้องพิมพ์ใหม่นะครับเป็นพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ต้องเจอด่านหินโจฮันกาซาลีเพื่อทำอันดับของตัวเองครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราพูดของความจริงในเรื่องของการจับอันดับครับ หนึ่งถึงห้า ตอนนี้ทางด้านพันพยัคฆ์เราไม่อยู่ในแรงกิ้งแล้วนะครับท่านต่อมาครับถ้าเกิดว่าหมัดของทางด้านโจฮันครับกดพันพยัคฆ์ไม่ลงก็โดนเตะเด้งไปเด้งมาแน่นอนครับสำหรับงานนี้ครับท่านต่อมาบอกว่าครับทางด้านซุปเปอร์เล็กก็ยังเหนื่อยเลยนะครับเจอกับพันพยัคฆ์ครับ ท่านต่อมาครับบอกเลยครับว่าโจฮันกาซาลี่กำลังห้าวกำลังสดกำลังได้ใจไฟนี้ไม่น็อกก็ชนะคะแนนครับถ้าเจอกับพันพยัคฆ์จริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับเรื่องของความห้าวความสดของทางด้านเจ้าโจฮันครับโอ้ร่างกายเนี่ยถือว่าฟิตเปี้ยเลยครับโอ้โหอายุสิบเจ็ดแทบไม่อยากจะเชื่อเลยครับแต่ความมุ่งมั่นตั้งใจของเขามันสุดยอดจริงๆครับสำหรับเด็กคนนี้ถือว่าเป็นเด็กมหัศจรรย์คนหนึ่งเลยครับณพศนี้ครับ ท่านต่อมาครับถ้าเกิดว่าเจอกันครับบันเทิงแน่ๆครับไทยสจเปียกอุทัยแลบลิ้นบนเวทียังโดนกดหล่นมาแล้วครับโจฮันกาซาลีเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าโจฮันกาซาลีกำลังมาแรงประกบไปเลยครับอยากเห็นชกกับมวยไทยว่าคนไหนกำปั้นอันหนักหน่วงและรวดเร็วของโจฮันกาซาลีครับท่านต่อมาบอกว่าพันพยัคฆ์ไม่ยืนให้ต่อยฟรีๆแน่ครับกลัวศอกกับแข้งอดีครับเป็นยุบครับ ท่านต่อมาครับโจฮันกาซาลีก็เก่งนะครับถ้าได้ชกกันจริงๆเกรงจะเสียมวยเอาครับเพราะพันพยัคฆ์ก็พอตัวอยู่นะครับผมว่าท่านต่อมาบอกว่าเจอพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ออกทะเลแน่นอนครับสำหรับโจฮันกาซาลียังไม่เคยเจอหลากหลายแบบนี้นะครับที่ผ่านมาท่านต่อมาครับบอกว่าพันพยัคฆ์เก่งนะครับคนนี้แต่ไม่ค่อยมีรายการเพราะเป็นประเภทเกียร์อาคนดูเลยไม่ค่อยชอบครับผมจริงๆคู่นี้ครับถ้าเกิดว่าได้เจอกันจริงๆครับเรื่องของจังหวะสองก็เป็นของทางด้านพันพยัคฆ์ครับและเรื่องของการเข้าทำครับน่าจะเป็นของโจฮันกาซาลีครับมวยคู่นี้ถ้าเกิดว่าจัดเจอกันจริงๆครับถือว่าถูกคู่มากครับหลักเหลี่ยมมวยไทยเจอกับมวยบู๊ดุดันน่าจะถูกคู่กันจริงๆครับสำหรับคู่นี้ครับท่านต่อมาครับแต่ผมว่าน้องมันยังห่างพันพยัคฆ์ไปนิดหนึ่งนะครับพันพยัคฆ์เสียที่หยุดไปนานครับและเด็กมันกำลังห้าวแต่ทำร่างกายดีโจฮันยังไม่น่าจะผ่านนะครับความคิดเห็นส่วนตัวแต่ถ้าผ่านคือรอชิงได้เลยครับท่านต่อมาครับบอกว่าถึงพันพยัคฆ์จะห่างเวทีมานานพอสมควรแต่ก็เชื่อเถอะครับ skill ในตัวเขาไม่ลดแน่ๆครับท่านต่อมาครับรอดยากครับของเขาหนักเราอาวุธเบาแถมจุดสลบมีทั่วตัวฝีมือเอามาใช้ไม่ได้แถมเรื้อเวทีแต่ก็เชียร์ครับสู้ๆครับพันพยัคฆ์ท่านต่อมาครับโจฮันอาจจะไม่กลัวหมัดครับแต่ก็ต้องระวังโดนก้านคอหลับกลางอากาศนะครับพันพยัคฆ์เร็วอาวุธดีมากถ้าไม่หมดแรงครับท่านต่อมาครับหลับสบายแน่นอนครับคนหนึ่งขาขึ้นอีกคนขาลงแต่ต้องอย่าไปยอมครับให้เด็กมันผ่านง่ายๆสอนให้รู้จักแข้งเตะให้ยุบครับท่านต่อมามวยอย่างแข็งใครๆก็พูดได้ครับมวยยังไม่ได้ชกกันจริงๆรูปเกมจะออกมาเป็นแบบไหนแต่ที่รู้ๆคู่นี้มันแน่นอนครับท่านต่อมาครับถ้าผ่านพันพยัคฆ์ไปได้ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงครับไม่หมูนะพูดเลยฝีมือของเขาก็ไม่ธรรมดาถ้าเขาไม่พลาดเองแต่คิดว่าน่าจะเอาอยู่ด้วยพละกำลังและฝีมือของโจฮันตอนนี้พันพยัคฆ์จะสามารถสกัดดาวรุ่งไว้ได้หรือเปล่าอันนี้ก็น่าดูครับท่านต่อมาครับถ้าเกิดว่าต่อยพันพยัคฆ์หล่นได้น่าจะชนะครับแต่ถ้าไม่หล่นมีโอกาสจะอิ่มแข้งครับพันพยัคฆ์ดีคนละอย่างเก๋าบวกเชิงกับสดบวกห้าวครับนี่ก็เป็นน้ำจิ้มครับสำหรับคู่นี้ครับถ้าเกิดไม่ได้เจอกันจริงๆครับเป็นเพียงความคิดเห็นของแฟนมวยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับซึ่งคู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่ให้ความสนใจมากครับถ้าเกิดว่าบอสชาตรีได้ยินว่าคู่นี้จับคู่ให้อยากเจอกันครับ บอสชาตรีน่าจะพิจารณาจับมาสู้กันครับ เนื่องจากณตอนนี้ครับก็เอาความต้องการของแฟนมวยเป็นหลักครับ ว่าอยากดูใครชกกับใครครับ ก็ถือว่าเป็นสีสันใหม่ครับ ไม่จับคู่ตามใจของรายการตัวเองครับ ก็ถือว่า entertain คนดูทั่วโลกสุดๆครับสำหรับรายการ ONE Championship ณตอนนี้ครับ ทุกอย่างครับเป็นเกมกีฬาครับ ออกมาก็ถือว่าได้ชมมวยไทยกันทั่วโลกแบบสนุกสุดมันครับ และคู่นี้ครับถ้าเกิดว่าได้เจอกันจริงๆครับ แล้วแฟนมวยชอบใครครับ ถ้าเกิดว่าชอบใครหรือมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ส่วนต่างลงข้างล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินครับทำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ฟังกันด้วยครับ วันนี้แอดมินหมดเวลาเวลาหมดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ